สวัสดีค่ะ เรามาชงชามะนาวกันนะคะ อันนี้น้ำมะนาวเราใส่ไว้ก้นแก้วแล้วนะคะ ใส่ชาของเราลงไปค่ะ ชาดำสูตรของเรานะคะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ ติดปลายช้อนค่ะ ชามะนาวกลมกล่อมกลมกล่อมนะคะ ราดด้วยน้ำชามะนาวของเราลงไปนะคะ ชามะนาวค่ะ เติมน้ำแข็งนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ชามะนาว กลมกล่อมกลมกล่อมอร่อยค่ะ